ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เจี๊ยบก็จะมาอัปเดตราคาสินค้าไทยในสวีเดนให้ทุกๆคนได้ชมกันอีกครั้งค่ะ ก็ อยากจะบอกนะคะว่า ไทยซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขามีของขายทุกอย่างค่ะ เป็นร้านไทยที่ครบวงจรค่ะ ใครที่อยากจะมาอยู่สวีเดนหรือมาเที่ยวที่สวีเดนเนี่ยคือไม่ต้องกลัวอดอาหารไทยนะคะ เพราะมี เยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลยค่ะ แต่ราคาก็จะแพงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าการขนส่งมันไกลใช่ไหมคะ ส่วนปลาทูแล้วก็ข้าวต้มมัดเนี่ยเขาจะแช่แข็งมานะคะ แต่รสชาติก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ ค่ะมาชมกันเลยค่ะว่าเจี๊ยบไปซื้อของที่ร้านไทยเจี๊ยบได้อะไรมาบ้างค่ะ นี่ค่ะมะม่วงค่ะ 1 กิโล 95 โครนเป็นเงิน 326 บาทค่ะ ลูกสวยๆค่ะมะม่วงค่ะ ที่เจี๊ยบซื้อมาเยอะก็เพราะว่าเจี๊ยบจะเอามาทำข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ข้าวเหนียวมูนค่ะ ก็เลยซื้อมาเยอะหน่อย กะทิกล่องละ 39 โครนเป็นเงินไทย 134 บาทค่ะ ข้าวเหนียวเคี่ยวงู ซื้อมา 1 กิโลค่ะ 45 โครนเป็นเงิน 154 บาทค่ะ ถั่วฝักยาวแพ็คละ 45 โครน 154 บาทค่ะ อยู่ที่นี่ผักเขาก็จะมาทุกอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่ง ต้นหอมแพ็คละ 28 โครน 96 บาทค่ะ ผักชีแพ็คละ 28 โครน 96 บาทค่ะ สวยเลยใช่ไหมคะ ผัก ซื้อมาใหม่ๆเลยค่ะ ผักเพิ่งมาลงค่ะ คื่นฉ่าย แพ็คละ 28 โครน 96 บาทเช่นกันค่ะ หน่อไม้ แพ็คละ 28 โครน 96 บาทค่ะ กุ้งแห้ง แพ็คละ 55 โครน 189 บาทค่ะ ส่วนนี้ของโปรดเลยค่ะ ข้าวต้มมัด ได้สองมัดค่ะ เป็นข้าวต้มมัดไส้เผือกค่ะ 58 โครนค่ะ 200 บาทค่ะ อยู่ที่สวีเดนเนี่ยของกินมีทุกอย่างเหมือนที่เมืองไทยนะคะ แต่ราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยค่ะ อันนี้เป็นกะปิตราพันท้ายนรสิงห์ค่ะ กระปุกละ 47 โครนค่ะ 161 บาทค่ะ ไตปลากระปุกละ 19 โครน 65 บาทค่ะ เจี๊ยบเป็นคนชอบกินแกงไตปลามากค่ะ ก็เลยซื้อมาติดบ้านประจำเลยค่ะ รอบก่อนก็ทำแกงไตปลากินหมดไปแล้วค่ะ ว่าจะทำใหม่อีกครั้งค่ะ อันนี้น้ำตาลปี๊บค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าน้ำตาลมะพร้าวค่ะ 1 กิโลนะคะ 39 โครน เป็นเงิน 134 บาทค่ะ ส่วนปลาทูสวยๆค่ะ 3 ตัวเลยค่ะ แพ็คละ 45 โครน 154 บาทค่ะ ค่ะ ส่วนนี้นมเปรี้ยว เจี๊ยบซื้อมาทั้งหมด 4 กล่องค่ะ กล่องละ 12 โครน ก็เป็นเงิน 48 โครน 165 บาทค่ะ ที่ซื้อมาเยอะก็เพราะว่าลูกสาวชอบกินค่ะ ค่ะ รวมค่าของทั้งหมดที่เจี๊ยบซื้อมาวันนี้ 671 โครนค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ 2,308 บาทค่ะ ค่ะ ทุกคนก็เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าที่สวีเดนเนี่ยก็มีอาหารไทยทุกอย่างให้เรากินนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวหรือมาอยู่ที่สวีเดนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะมีครบทุกอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ